หมอก้อง สรวิชญ์โพสต์ถึงนก สินจัยทันที หลังบังเอิญเจอกันในงานร่วมพิธีปลงผมของปอ อรรณพก่อนเข้าพิธีอุปสมบท เรียกได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้นก สินจัยและนกฉัตรชัย กลั้นน้ำตาไม่อยู่หลังปอ อรรณพขอขมาลาบวชกลางกองถ่าย โดยนก สินจัยได้โพสต์ระบุข้อความไว้ว่า วันนี้น้องปอได้มาขอขมาบวชกันถึงที่ที่กองถ่าย ขออนุโมทนาบุญในการบวชครั้งนี้ด้วยนะคะ ในขณะที่หนุ่มปอได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ว่า ขอบพระคุณมากครับพี่นกซึ้งมากครับ และล่าสุดต้องขออนุโมทนาบุญนก สินจัยร่วมพิธีปลงผมปอ อรรณพก่อนเข้าพิธีอุปสมบท โดยงานนี้นก สินจัยได้โพสต์ระบุข้อความว่านักร้องน้องรัก อีกทั้งงานนี้หมอก้อง สรวิชญ์ได้โพสต์ถึงนก สินจัยทันทีหลังบังเอิญเจอในงานร่วมพิธีปลงผมปอ อรรณพก่อนเข้าพิธีอุปสมบท ซึ่งหมอก้องก็ได้โพสต์ถึงนก สินจัยทันทีว่ายืนหนึ่งในดวงใจอีกคนนั่นเองค่ะ